ครับ มาติดตามสวนไผ่ของผมนะครับ ไผ่ซางหม่นนะครับ มาตอนนี้มายกนะครับ ยกสายยางขึ้นนะครับ นี่สายน้ำนะครับ เนื่องจากว่าเอาวางไว้นำพื้นนะครับ วางไว้นำพื้นในกอมันนะครับ แล้วมันเกิดปัญหาคือฮากไผ่นะครับ ฮากไผ่มันใหญ่แล้วมันทับกอครับ กอขาด ทับสายยางครับ นี่ครับ เห็นไหมนี่ มันทับขาดนี่ ฮากมันออกมาทับขาดนะครับ เลยจำเป็นต้องรื้อขึ้น ยกขึ้นไว้นะครับ ยกพาดไว้นะครับ ยกพาดสายยางไว้ เพราะว่าผมต้องให้น้ำช่วงหน้าแล้งนะครับ เพราะฉะนั้นบ่รอด ข้าวโพดกำลังไงครับ หวานจัมโบ้สวีทนะครับ บ่ทันได้ใส่ฝุ่นครับ ใส่ปุ๋ย พอดีน้องเขาให้ความอนุเคราะห์ เขาว่านะครับ รถไถน้อยคันหนึ่งสิมาเอาปุ๋ยมาใส่ให้รถไถแล่นนะครับ พอดีผมแบกบ่ค่อยได้ ผมเจ็บหลังนะครับ เลยต้องอาศัยเครื่องจักรนะครับ ยายปุ๋ย ก็มีปุ๋ยขี้เป็ดอยู่ เอาขี้เป็ดมากองไว้นะครับ โอ้ นะครับ ออกมาจากคอกเป็ดคอกนั้นนะครับ เดี๋ยวเอาขี้เป็ดมายายออกไว้นะครับ ตอนนี้ก็มาสางกอเองนะครับ ให้มันตัวใดที่มันงอกออกมาก่อน คือลำที่มันแก่แล้วตัดออกนะครับ เพื่อให้ตัวอื่นมันได้ขึ้นนะครับ หน่อแตกดีนะครับ หน่อแตกหลายๆ ออกหน่อหลายครับ นะครับ ไผ่อายุ 8 9 เดือน 10 เดือน มิถุนากรกฎาสิงหา ครับ 10 เดือนแล้วครับ ปลูกสิงหา ปลูกเดือนสิงหานะครับ ก่อนพรรษาป่ะ จำ สิงหานี่แหละครับ สิงหากรกฎานี่แหละ ประมาณนี้ครับ กอนี่ตายนะครับ กอนี่ตายเลยเอาเหง้ามาแซมนะครับ แต่ว่าปัญหาคือบ่งอกนะครับ นี่บ่งอกเลย วันนี้ก็เลยเอานี่ต้นนี้ครับ เป็นกิ่งซื่อๆ เลยครับ เป็นกิ่งแล้วมาตอกรากลง บ่ตายครับ แต่ว่าเริ่มสิแตกออกเนี่ย เริ่มสิแตกออกจากตานะครับ แค่กิ่งมันซื่อๆ นะครับ เลยลองมาเสียบไป มันกำลังสิแตกออก มันบ่ตาย หลายต้นครับ ตายอยู่สามสี่ต้นครับ ก็เลยใส่ เอาเหง้ามันครับ มาขยายพันธุ์เบิ่งนะครับ มาขยายเบิ่ง นี่ครับ นี่เหง้าหนึ่ง นี่ครับ อ๋อ บ่ทันตายครับ ยังเขียวๆ อยู่นะ บ่น่าจะรอดแล้วครับ ตายนะครับ แต่ว่าตัวนี้ก็บ่ทันตาย มันบ่ออกให้เลยนะครับ มันบ่มีการขยาย มีเจริญเติบโตนะครับ ต้องไปหา ขุดเหง้าเอา หรือว่าตอนกิ่งว่าเมื่อหน้าฝนนี่นะครับ ตอนกิ่ง ลองชำกิ่งมึงนะครับ ชำกิ่ง เอาไปขยายพันธุ์เบิ่งนะครับ นะครับ ผู้ใดสนใจที่อยากได้ไปขยายพันธุ์นะครับ ไผ่ซางหม่นนะครับ เป็นไผ่ใช้ลำ เป็นไผ่ใช้ลำนะครับ ลำสวยๆ งามตรงนะครับ แล้วก็หน่อเพิ่นว่านะครับ หน่อค่อนข้างที่จะรสชาติดีกว่าหน่อไผ่ทั่วไปนะครับ ใช้ได้ทั้งหน่อและก็ลำนะครับ เพิ่นว่ามานะครับ แต่ว่าผมก็ทันได้ลองเบิ่งว่ามันรสชาติจั่งใด ผมบ่ทันอยากกล้าเอาไปกิน เพราะว่าไผ่มันยังอายุยังน้อยอยู่ ย้านมันบ่รอดให้นะครับ ก็เลยทันได้ลองนะครับ ให้มันแตกออกมาหลายๆ ก่อนนะครับ ปลูกข้าวโพดแซมนะครับ ข้าวโพดงามนะครับ ฝนตกใส่ 3-4 มื้อ หน่อใหม่กำลังแตกออกหลายนะครับ บ่ได้ใส่มีดนะครับ ใส่เลื่อย ใส่เลื่อยตัวนี้นะครับ ตัดดีขนาด ตัดแต่งกิ่ง โอเคครับผม